รีวิว แตรวงขวัญใจบ้านดอนมะเกลือ แห่งบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ดียังไงไปดู <laughs> อันนี้จ้าบแน่นอน
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
เบียร์มือเบสนะ <laughs> หวานเจี๊ยบ
เกมเจ้าของแม่สุดยอดจริงอย่างจ้าบไปทีเดียว หน้าเด็กแล้วเราอะ ยิ้มลืมตาบ้าง <laughs> สุดยอดครับครับขอบคุณนะครับ
ครับ
sub bass 6ใบใช้ BV18 Mark II แม่โอ้โหอย่างจ้าบ เสียงกลางแหลม 3 ใบใช้ตู้ของอาเมนเจอร์ แม่สุดยอดจริง Power ใช้ของ War Tech แม่อย่างเท่ กระเดื่องแน่นแน่นอน เพราะเราใช้ D4 แม่สุดยอดคลาสสิกสุดๆ คอร์สใช้ของมาลานี่แฮ่อย่างจ้าบ มิกเซอร์ใช้ของ b e r e n g e r X32 แหลกแม่นิยมจริงรุ่นนี้ สุดจ้าบ เครื่องปั่น 11 กิโลแม่กำลังเหลือๆ อย่างจ้าบเลยทีเดียว สีเหลืองอีกเลยทีเดียว เท่ Power ขับเสียงเบสใช้ของ War Tech Cyber 14D ใช่ไหม แฮ่อย่างจ้าบถูกต้อง รวมมิตรกันเลยทีเดียวแม่หลายยี่ห้อจัดบอกไม่ถูกไปดูกันเอา CMC บ้าง อะไรเนี่ย ซามูไรบ้าง กระเดื่อง CMC หนังซามูไร ฉาบ อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมด แต่จับ สุดยอด รถเล็กมาตรฐานเข้าโบสถ์ได้แน่นอน แม่สุดยอด
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู
เปรียบเลย แต่สิอยู่บนถนนก็เห็นขาวนะบนอารมณ์เลยชนกันเลย เฮ้ยมันสวยแต่เช้าไว้เพราะว่าผ่าเขาผ่าเลยค้างคาโชตา เออ โอ้ พิเศษให้กับแม่ครัวนะจ๊ะ โอ้โหนี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ความอร่อย อาจารย์ก่อนเราคืนผู้เขียนเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจในการร่วมกัน และจากนี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี และพี่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลา ก่อนรักและน้องจากคนดี และก่อนรักน้องเจอ และน้องเจอจึงได้ปราณี และขอหอมสักทีคนดีก่อนที่พี่จะจากไป และพี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนกอดหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดน ถ้าพี่หักไป พรุ่งนี้พบกันชาติใหม่อย่าได้อาวร ถ้าพี่บวชเป็นแพะ จะพาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร และจากนี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน รักขอรักอาวรไม่อาวรแต่รักโซนที่อ่อนใจ จะเต้นรีบเต้นนะฮะสวัสดีพี่หมูฟิวเจอร์เลยนะครับ แล้วพี่บวชเป็นพระ จะมาเป็นอาตมาโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร และชาติวันนี้ คุณพี่ไม่ถึงบังงอนขอลาอาวรไม่อาวรไม่รักซ้อน ยอมใจ ไม่เสียดาย
ขอเสียงตบมือให้แม่ครัวด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพบกัน